มีเรื่องอะไรหรือเปล่าครับ
เหมือนในสายไม่ค่อยดีนะ ไม่มีอะไรหรอก
ไม่ค่อยเข้าใจหรอกนะ แต่ต้องเกี่ยวกับชาตินะ ต้องบอกก้องก่อน หมดยกที่หนึ่ง
กองโทรมาบอกว่าแก๊งพี่ชาติแก๊งพี่ชาติ ฉันก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ แต่เสียงในสายไม่ค่อยดีเลย แกน่าจะต้องรีบไปดูหน่อย
แก๊งพี่ชาติ งั้นเหรอ เกิดเรื่องกับโตแล้ว ต้องรีบจบแล้ว ในยกหน้า
ยกที่สองเริ่มได้
ต้องรีบจบแล้ว งั้นฉันก็ต้องเอาจริงแล้วเหมือนกันสินะ
เขาบังใจไม่สุดครับ
ก็พัฒนาขึ้นมาก แค่2 เดือนเองเหรอ
พัฒนาจนน่ากลัวเลยแหละ ฉันยังตกใจเลย
มันเพิ่มขึ้นจริง
อย่าให้เขาตั้งจังหวะได้
ฉันจะไม่ยอมแพ้ จะไม่ยอมเสียใครไปอีก จะไม่ยอมเสียใครไปอีกแล้ว
ต้องลุกให้ได้
1 2 3 6 7 8 9 10หมดเวลา ผู้ชนะโดยน็อกเอากั้ง
จบแล้ว ต้องรีบไปช่วยโต เดี๋ยวผมมีอะไรจะพูดกับพี่ชาติ แต่ตอนนี้ผมต้องไปก่อน ลองไปบ้านโตก่อนแล้วกัน